ปีสองห้าหกแปดนะครับกับปีสองห้าหกเก้านะฮะ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะคุยของปีหน้านะฮะเรียกว่าคุยไม่ยาว แต่จะให้เห็นภาพว่า เรากำลังจะเจออะไรนะครับในช่วงปีนี้และปีหน้านะครับเป็นปีสโลแกนเรื่องอะไรนะครับ เริ่มนะครับ ปีหกแปดนะครับผมเรียกว่าปีแห่งการเอาตัวรอดนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้เอาตัวรอดครับพยายามหาวิธีทำอย่างไรให้เหมือนกับผมไม่เรียกว่าอยู่เป็นวันๆนะฮะ เพราะอุปสรรคแล้วก็เรื่องเงินงานสุขภาพร่างกายเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนะฮะมันเข้ามารุมเร้านะครับ มันเหมือนกับ เราเจอพายุฝนนะครับพุ่งเข้ามาในแต่ละลอกแต่ละลอกนะครับมันเยอะหน่อยนะครับฉะนั้นเราก็เอาตัวรอดเป็นช่วงๆไปให้ได้นะครับ ก็ง่ายๆคือทำอะไรก็ตามปรับตัวให้เร็ว แล้วอย่าทุ่มหมดหน้าตักนะครับอันนี้จำเป็นนะฮะ บางคนปีนี้นะครับ กะลงเงินเต็มที่นะฮะในการ ซื้อในการขายในการ ตั้งใจจะลงทุนนะครับอันตรายมากนะฮะ ฉะนั้นปีนี้เป็นปีการเอาตัวรอดนะครับผมจะ มองให้เห็น พูดให้เห็นภาพกว้างๆนะครับเช่น การเงินครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ช่วงปีนะครับเน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับหรือง่ายคือเราอย่าเอาเงินไปลงทุนอะไรก้อนเดียวอย่างเดียวหรือสินทรัพย์ประเภทเดียวนะครับ อันตรายนะฮะ เพราะว่ามีความผันผวน อยู่ๆเรื่องงานตกงานกันเยอะก็มีอยู่ๆ ธุรกิจบางตัวหายไปก็มีหรืออย่างเงี้ยโอ้โหคือมันมีอะไรที่มันไม่แน่นอนนะครับค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรา เหมือนกับลงทุนไปผิดตัวและเรื่องนั้นกำลังจะแย่พอดีนะครับ มันก็จะน็อกเอานะฮะฉะนั้น ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนนะครับเป็นพิเศษนะ แล้วก็ที่สองคือเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมเงินสำรองเงินฉุกเฉินนะครับ โอ้ยจำเป็นนะ เพื่อเรียกว่า รายจ่ายในแต่ละเดือนนะครับมันไม่คงที่นะฮะบางเดือนโอ้รายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงมารัวๆนะครับ เพื่อนๆเจอยังฮะ ตั้งแต่ต้นปีนะครับมาจนถึงปัจจุบัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเจอบางเดือนที่ โอ้โหรายจ่ายทำไมมันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับไม่เคยเจอรายจ่ายขนาดนี้มาก่อนบางทีต้องกู้เอามาใช้นะครับไม่ใช่กู้มาลงทุนฮะกู้เอามาใช้หรือชำระหนี้สินไม่งั้นไม่รอดอะไรเงี้ยคือ นี่ครับ บางเดือนรายจ่ายมันสูงผิดปกตินะครับ บางอย่างไม่เคยเสียก็เสียบางอย่างไม่เคยพังก็พัง บางคนในบ้านไม่เคยป่วยก็ป่วยนะครับคือมันเป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดการไว้นะฮะมันเยอะนะฮะช่วงนี้เรียกว่า ใครที่ช่วงนี้หรือปีนี้นะฮะตั้งใจนะครับ จะทำอะไรหรือลงทุนอะไรเป็นพิเศษอันนี้ผมก็เลยห่วงว่า ระวังนิดนึงฮะเก็บเงินสดไว้นะครับสำรอง เมื่อยามฉุกเฉินนะครับอย่าใช้หมดนะหรืออย่าแบบ บางทีคนกินเงินเดือนนะ เงินมาก็อยากใช้ให้เต็มที่นะฮะเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าก็หาใหม่ก็เงินก็เท่าเดิมเลยฮะ อันนี้อันตรายครับบางทีอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีใครในบ้านป่วยก็ไม่สบาย ของบางอย่างเสียพัง อยู่ๆค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่างตูมก้อนใหญ่เลยนะครับมานี่มันก็จะเครียดนะครับฉะนั้นเก็บเงินสดไว้นะครับเอาไว้พอสมควรนะถ้าเก็บได้นะฮะง่ายๆคือบางคนเก็บไม่ได้ก็อย่าฟุ่มเฟือยนะฮะหรืออย่าเพิ่งรีบซื้ออะไรที่ยังไม่จำเป็นอันนี้จำเป็นมากนะครับในสิ่งนี้ฮะ แล้วก็ระวังการลงทุนตามกระแสนะฮะ มันมีนะฮะลงทุนตามกระแส ช่วงนี้ดาวราหูนะครับมันสัมพันธ์เพราะดาวราหูมันสัมพันธ์ กับเรื่องของความเสี่ยงมันจะคนจะกล้าเสี่ยงขึ้น บางทีเราอาจจะ ลงทุนนะครับในอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างโดยทั่วไปนะหุ้นบางตัว ดูมัน โอ้โหราคามันพุ่งแรงมากเลย มันกำลังฟื้นแล้วใช่ไหม มันดีแน่ๆเลยนะครับเห็นแล้วมันเคยแย่มาก่อนอยู่มันก็พุ่งขนาดนี้ ซื้อกันแหลกเลยนะฮะระวังให้ดีนะฮะ หุ้นตัวที่ว่านี้บางทีมัน อาจจะเป็นภาพลวงตานะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้คือสิ่งที่เตือนล่วงหน้าไว้นะครับนี่ยกตัวอย่างหลายๆอย่างนะอันนี้ผมก็ยกตัวอย่าง ผ่านๆสมมติอะไรว่านะครับสมมุติว่าแบบนี้ระวังแบบนี้นะครับอย่าลงทุนตามกระแสนะฮะนี่คือเรื่องของการเงินนะ ระวังความเสี่ยงเก็บเงินสดไว้นะครับเรื่องงานครับเพื่อนๆครับ อย่าอายที่จะรู้ทักษะใหม่ๆนะฮะเพื่อนๆว่าคนช่วงนี้มันมีแบบ ไม่กล้านะบางคนอายุพอสมควรฮะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะไปทำ อะไรได้ใหม่หรือจะไปเรียนรู้อะไรใหม่มันไม่กล้านะฮะหรือบางทีคิดว่าตัวเองไม่ไปไม่ได้แน่มันไปได้นะฮะ มันต้องแบบสู้อะไรที่ไม่เคยทำให้ทำนะครับ อะไรที่ไม่ไม่กล้าทำให้ทำนะครับด้านดีนะเออด้านดีนะอะไรที่แบบไม่ควร หรือซิกแซกคดโกงอันนี้ห้ามนะครับ เรียกว่าพยายาม เรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับงานหลักนะครับแต่มันก็ต้องเรียนรู้เพราะว่าอย่างที่บอกปีแห่งการเอาตัวรอดนะฮะบางทีเราสะสมทักษะอะไรต่างๆนานาของปีนี้นะครับมันสามารถนำไปใช้ ในปีถัดไปได้หรือนำไปใช้หลังจากนี้ไปได้นะครับมันเหมือนกับใช้ โอกาสของปีนี้ในการทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆ ศาสตร์ใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆนะฮะ ทำอะไรก็ตามให้มี แผน สำรองตลอดนะครับ อย่าทำอะไรคิดอย่างเดียวนะฮะ ถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วถ้ามันไม่ไม่สำเร็จ เราต้องทำอะไรเราจะมีแผนสำรองอะไรคือมันพยายาม มีแผนสำรองตลอดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆต้องนำไปประยุกต์ให้เข้ากับสไตล์ การทำงานของเราและการใช้ชีวิตของเรานะฮะ มันไม่สามารถบอกได้ว่าอาชีพอะไรต้องทำยังไงนะครับเพราะว่า อาชีพคนที่แต่ละราศีนะฮะเยอะมากนะฮะอาชีพในโลกใบนี้ฉะนั้นเพื่อนนำไปประยุกต์ใช้ครับแล้วก็เลี่ยงการปะทะครับอารมณ์ผมพูดเสมอว่าปีนี้ปีแห่งคนทะเลาะกันบ่อยนะครับระวัง ยิ่งช่วงปีนี้ดาวอังคารแรงนะฮะ อังคารตอนนี้โคจรมหาจักรอารมณ์แรงโคจรเป็นอริหัวร้อน แล้วเดี๋ยวดาวอังคารย้าย โคจรเป็นประนะฮะโอ้โหอารมณ์แรงอังคารเล็งอาทิตย์โหแต่ละปีจนถึงสิ้นปีจากนี้ไปนะฮะ อารมณ์คนจะแรงนะฮะฉะนั้นเลี่ยงการปะทะกับหัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ผู้ใหญ่นะครับ มันจะมีเหตุให้เราอารมณ์เสียหัวร้อนนะครับแล้วมันจะเสียชื่อเสียงเสียเครดิตหรือบางทีแบบเบื่องานออกจากงานดีกว่าเลี่ยงนะครับถ้ายังไหวอยู่นะฮะแล้วเรายังไม่มีที่สำรองแห่งใหม่ อย่างที่บอกฮะทำอะไรต้องมีแผนสำรองก่อนนะฮะถ้าจะออกจากงานเพื่อต้องได้งานที่ใหม่ก่อน นะครับ ทนไปนะฮะ อยู่เกะกะสายตาคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเรานะครับให้มันหมั่นไส้เล่นนะฮะ เราอย่าไปรีบออกเลยรีบออกมันได้ใจนะฮะ เราอดทนไว้นะครับ มองเป้าหมายใหม่เราอย่าไปใส่ใจคำพูดและสายตาคนอื่นที่เราไม่ชอบที่เขาไม่ชอบเรานะครับเขาไม่ได้ให้ตังค์เราเราอย่าไปสนใจเขา อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ คือมันต้องแบบนี้นะฮะฉะนั้นการงานต้องพยายามอยู่กับที่ห้ามทะเลาะหรือว่าเลี่ยงการปะทะหรือว่าถ้ายังไม่มีที่ใหม่อย่าเพิ่งรีบออกนะครับจำเป็นนะฮะนี่คือสไตล์การใช้ชีวิตของปีนี้แล้วก็เวลาที่เหลือนะครับ พอมาด้านชีวิตนะฮะผมเลยบอกว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับในการซื้อบ้าน หรือเปลี่ยนงานหรือแต่งงานนะฮะ ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับอันนี้วงเล็บนะฮะ วงเล็บถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ ถ้ามั่นใจโอเคเงินฉันพอ ฉันโอเคคนนี้ฉันเตรียมทุกอย่างแล้ว คือความมั่นใจมันมีนะฮะแต่ถ้าเราแบบลังเลเอ๊ยยังไงต้องเก็บเงินแต่งงานเอ๊ะมันจะไหวไหมเนี่ย เก็บเงินซื้อบ้านก็ตึงๆนะแต่ก็อยากได้ครับบ้านนะฮะมันปิ่มๆเหลือเกิน ค่าใช้จ่าย ค่าผ่อนต่อเดือนนะครับมันปิ่มๆคือห้ามเจ็บไข้ได้ป่วยห้ามอะไรเสียหายพังนะฮะตลอดสามสิบปีที่จะผ่อนบ้านหลังนี้โอ้โหมันไม่ไหวถูกไหม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องใหญ่นะครับนี่คือเรื่องใหญ่นะฮะในการซื้อบ้านนะครับในการเปลี่ยนงานในการแต่งงานอะไรก็ตามนะครับหรือซื้อรถด้วยนะฮะบางคนมีรายรับรายจ่ายประมาณรถเนี่ยมันก็ต้องระวังนะครับโอเคนะเพื่อนๆก็ เงินยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็ไม่ค่อยได้ ซื้อบ้านนะฮะคนยุคปัจจุบันเขาบอกว่า จะเช่าบ้านมากกว่าเพราะไม่อยากมีภาระยืดยาวนะครับก็มีนะฮะแล้วแต่ความคิดเรานะฮะหรือที่ว่าเรารู้สึกยังไงนะครับทีนี้อย่างนึงครับที่ต้องเตือนว่า ช่วงนึงครับพยายามสร้าง connection หรือคนรู้จักนะฮะ บางคนอาจจะไปเรียนที่ใหม่นะฮะก็พยายามรู้จักคนรอบข้างไว้ คือมันจำเป็นสำคัญนะฮะ เราอย่าเราไม่มีศัตรูพยายามข้อแรกถึงไม่มีศัตรูพยายาม เชื่อมใจกับใครที่พอคุยได้นะครับแน่นอนมนุษย์บางคนก็เป็น introvert นะฮะ ไม่ชอบคุยกับใครเลยนะฮะก็มีเพียงแต่ว่า เราก็บอกว่าพยายามสร้างมิตรภาพ กับคนรอบข้างไว้ใครที่ไม่รับมิตรภาพเราไม่เป็นไรใครที่รับมิตรภาพ อนาคตมันจะมีค่ามากในเวลาต่อไปนะครับเนี่ยจำเป็นนะฮะ เหมือนเราหว่านไม่ได้พืชนะฮะเราก็ไม่ได้หวังผลว่าช่วงพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือว่า สามวันห้าวันจะเก็บกินผลบางทีเป็นปีนะฮะนี่แหละพยายามหว่านเมล็ดพืชในใจคนรอบข้างเราไว้ ต้นไหนเก็บกินได้อนาคตก็มากินด้วยกันโอเคนะครับข้อสำคัญข้อนะฮะรักษาร่างกายดีๆไว้ฮะ รักษาร่างกายนะครับใช้ชีวิตจากนี้ไปให้รักษาร่างกายให้มากๆห้ามป่วยนะครับ จริงป่วยได้แหละนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าเออทำยังไงนะ ให้ร่างกายนะครับไม่เจ็บก็ได้ป่วยมือมันจะมีคนป่วยไม่สบายเยอะร่างกายคนจะใช้งานเยอะจะมีความเครียดแฝงเยอะจะมีการทำงานหนักหน่วงในเวลาจากนี้เป็นถึงสิ้นปี ดาวหลายดวงเป็นตัวบ่งชี้ว่างานจะเยอะขึ้นเพราะดาวเสาร์คือดาวงานงานโคจรตำแหน่งลาภะมันคือ งานที่มันเพิ่มขึ้นมากเจอราวราหูมีการลงทุนใหม่ๆมีความเครียดแฝงในการทำงานเพิ่มขึ้นภารกิจหน้าที่การงานเยอะเพิ่มขึ้น เหนื่อยนะครับ เหนื่อยเหนื่อยนะฮะมันก็กลายเป็นว่าเนี่ยการใช้ชีวิตจากนี้นะฮะเป็นต้นไป ให้ มองมุมนี้นะครับคือเป็นเพียงการเอาตัวรอดนะครับดูแลร่างกายดูแลจิตใจไว้นะฮะ แล้วปีหน้านะครับปีหน้า เป็นปีแห่งการสร้างฐานนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะทำ สองคลิปนะฮะ เพราะว่าคลิปหนึ่งก็เดี๋ยวยาวนะฮะเดี๋ยวยาวเกินเอาทีละคลิปนะจากนี้ต่อไปใช้ชีวิตอย่างไรนะครับในหมู่ชะตามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็โอเคดันการดำเนินชีวิตนะครับเรื่องต่างๆวางแผนแบบนี้ไว้นะฮะ มันจะรอดนะครับ โอเคนะฮะปีหน้านะครับเพื่อนๆก็ลองดูคลิปต่อไปปีหน้ากันนะเป็นปีแห่งการสร้างฐานนะครับ ปีนี้เอาตัวรอดให้ได้ ปีหน้าเริ่มสร้างฐานนะครับ ทั้งเรื่องต่างๆความรู้ต่างๆที่ มีในปีนี้นะครับสามารถจะต่อยอดในปีหน้าได้ connection ต่างๆที่เราสะสมปีนี้นะครับมันจะไปต่อยอดในปีหน้าได้หรือว่าสามารถทำอะไรร่วมกันได้กับคนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เราผูกพันในช่วงปีนี้ หรือแม้แต่เรื่องของเงินทองนะฮะบางทีการเก็บหอมรอมริบอะไรต่างๆถ้าจะเป็นการลงทุนบางทีมันจะ สะสมแล้วก็ไปลงตัวครับในช่วงปีหน้านะฮะเพราะปีหน้าดาวพฤหัสโคจร ในตำแหน่งมหาอุดนะครับ มันจะมีข่าวดีๆคนช่วยเหลือหรือว่าสัญญาณบวกมันเริ่มมา มันอาจจะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดแต่ว่า ดูทรงนะฮะมันก็ยังพอ ก้อมแก้มนะฮะหรือเราจะชินกับปัญหาได้ดีขึ้น เออเหมือนกับคน อาบน้ำร้อนนะฮะน้ำร้อน สี่สิบองศานะฮะโอ้ร้อนมากเลยนะฮะ แต่อาบไปอาบมานึกว่าฮะเออมันเริ่มอุ่นแฮะอ่าเมื่อคนกระโดดลงในน้ำสระน้ำฮะที่วันที่แบบหน้าหนาวๆอากาศมันเย็นนะฮะกระโดดไปตุ้มนะโอ้โหหนาวจัดนะฮะ แต่เวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเอ๊ะมันเริ่มอุ่นนะ ไม่ใช่อุณหภูมิลดลงนะแต่ว่าร่างกายปรับตัวได้ ปีหกเก้ามันปีที่เราจะเริ่มปรับตัวกับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงได้ และจะเป็นเรื่องของการสร้างรากฐานชีวิตของ พวกเราได้นะครับดูคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ